วชิรธรรมาวาสเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ฟลุก
ค่ะ
เจริญพรโยมเป้เจริญพรโยมไหม
ค่ะ
ครับเอ๊ะพระอาจารย์นะ พระป่ากฐิน
อืม
ต่างกันยังไงฮะ
คำว่าผ้าป่ากับกฐินหลายคนคงจะยังไม่เข้าใจ
งง
งงทีนี้ก็พยายามให้เข้าใจประเด็นอย่างนี้ว่ากฐินเป็นบุญพิเศษจำกัดด้วยเวลาจำกัดสถานที่
ครับ อืม ครับ
จำกัดบุคคล หมายความว่ามีความจำกัดอย่างนี้จึงเรียกว่ากฐินแต่ผ้าป่านี่คือไม่จำกัด เวลาไหนก็ได้วันไหนก็ได้ในรอบหนึ่งปี
แล้วแล้วสิ่งที่เอาไปถวายวัดเหมือนกันไหมฮะ
มัน
ได้หมด
กฐินนั้นจะเป็นเรื่องของผ้า และบริวารอย่างอื่นเรียกว่าบริวารกฐินหมายถึงผ้า
อ๋อ โอเค โอเค
แต่ว่าผ้าป่าในเรื่องของทำบุญก็จะเป็นอย่างอื่นก็ได้ที่ที่ไม่เจาะจงแ
อืม
อื
ต่กฐินคือเจาะจง
ม
ค่ะ
แต่เป็นผ้าเป็นหลัก
เป็นผ้าเป็นหลัก
ส่วนใหญ่กฐินนี่คือจะมีหลังจากออกพรรษาใช่ไหมคะนี่เขาจะมีระบุวันไหมคะพระอาจารย์คะว่าในหนึ่งปีนี้จะต้องตรงกับวันไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อ๋อ
กฐินจำกัดเวลาก็คือหนึ่งเดือนหลังจากออกพรรษาไปแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่
อืม
แรมหนึ่งค่ำ
ค่ะ
เดือนสิบเอ็ดไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
อืม
มีเวลาแค่จำกัดแค่หนึ่งเดือนจริงๆเลย
อืม เดือนเท่านั้นเองโอ้
ค่ะ และซึ่งของทางวัดตรงกับวันที่เท่าไหร่คะกฐิน
ทางวัดวชิรธรรมวาสนั้นตรงกับวันที่สิบเก้า
อ๋อ
วันที่สิบเก้าพฤศจิกายน
ค่ะ อาทิตย์หน้า
พฤศจิกายน
วันอาทิตย์
อืมก็คืออยู่ในช่วงหนึ่งเดือนหลังออกพรรษา
อืม
ถูกต้อง
เฮ้ยหลวงพ่อฮะผมเคยได้ยินคนที่เขาชอบพูดกันนะเป็นแบบสมบัติสำนวน รถผ้าป่าคว่ำผมไม่ค่อยได้ยินรถกฐินคว่ำเลย มันมีที่มาที่ไปยังไงนะหลวงพ่อฮะ
เอออันนี้ต้อง
เกี่ยวไหมนะ
พิธีกรเป้ต้อง อธิบายแล้วว่ามาที่มาที่ไปยังไง
คือคือถ้าในวงการที่เวลาแบบเขาเขาแบบว่าทายผลฟุตบอลอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
แล้วเวลาทายผิดอะไรเงี้ย
อ๋อ
มักจะบอกว่ารถผ้าป่าคว่ำ
อ๋อ เขาเป็นคำเปรียบเปย
หรือหรือหรือมาจากว่าเวลาคนไปทำบุญกันมักจะแบบ
อะไรอย่างนี้ไหม
อืม
ชักชวนกันไปกันแบบเป็นหมู่คณะอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
อืมอืม อ๋อ ก็ในความคิดอาตมาน่าจะเป็นประมาณว่าพอไปแล้วไม่ถึงอะไรอย่างนี้ ไปอาจจะไม่ถึงบุญก็เลยใช้คำว่าคว่ำ
ไปแล้วไม่ อ๋อคว่ำซะก่อน
คว่ำซะก่อนไม่ถึงดวงดาว
ค่ะ
เออ
อืม
แล้วกฐินเนี่ยค่ะ หลวงพ่อค่ะ ถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยไหมของชาวพุทธ
แน่นอนที่สุดต้องใช้คำพูดว่าช่วงนี้เป็นโอกาสทองของพวกเราชาวพุทธเลย
ค่ะ
เพราะว่าการทำบุญกฐินนั้น มีแค่ชาวพุทธมีแค่ศาสนาพุทธเท่านั้นที่มีคำว่ากฐิน
ครับ
เมื่อมีการทำบุญแบบนี้จึงเรียกว่าโอกาสทองของพวกเรา
ครับ
เป็นบุญที่สูงที่สุดเป็นบุญที่ดีที่สุดเพราะจำกัดด้วยหลายๆ
อืม
อ๋อ
อย่าง
ค่ะ
จะ
เรียกว่าทำได้ยาก
ค่ะจะต่างจากเวลาเราเข้าวัดแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนเข้าไปทำบุญวันเกิดอะไรแบบนี้ยังไงบ้างครับหลวงพ่อ
แน่นอนเพราะว่าการทำบุญวันเกิดก็ดีในงานมงคลอื่นๆก็ดีคือเราทำได้ตลอดอยู่แล้วแต่กฐินคือจำกัด
ครับ
จำกัดเวลาจำกัดสถานที่จำกัดบุคคลเมื่อเกิดการจำกัดก็เลยเรียกว่าทำบุญยาก
อ๋อ
เมื่อยากอานิสงส์ก็ยากตาม
อืม
เป็นอย่างนั้น
อะไรอย่างนี้ถ้าถ้าสำหรับชาวพุทธหรือว่าบุคคลทั่วไปถ้าอยากจะทำบุญ เอ่อทอดกฐิน จำเป็นต้องรวบรวมคนไหมหรือว่าจำเป็นต้องไปวันไหนไหมที่วัดเขาจัดงานไหมหรือว่าเราสะดวกวันนี้ไปวันนี้ก็ได้ครับ
เริ่มต้นเลย คำว่ากฐินนั้นก็จะต้องมีเจ้าภาพ
อ๋อต้องมีเจ้าภาพ
ท่านใดท่านหนึ่ง
ครับ
ไป หาวัดที่เหมาะสม เช่นมีวัดจำพรรษามีพระครบห้ารูปไหมถ้าวัดนั้นมีพระครบห้ารูป ก็จองกฐินได้
อืม
เมื่อจองกฐินโยมเป็นผู้เริ่มต้นก่อนไปจองว่าวัดนั้นวัดนี้ต้องการที่จะทำกฐินทาง
ค่ะ
ครับ
พระก็ รับเพราะฉะนั้นเมื่อโยมมาติดต่อ ในวัดในคนที่สองที่สามก็วัดก็ปฏิเสธไปเพราะว่ามีเจ้าภาพแล้ว
อ๋อวัดวัดหนึ่งนี่รับเจ้าภาพกฐินได้แค่ท่านเดียวเหรอครับ
ไม่ถึงประธาน แต่ว่าในบางกรณีบางวัดที่ไม่มีเจ้าภาพเลยหรือมีเจ้าภาพหลายคนก็ใช้คำพูดว่ากฐินสามัคคี
ครับ อืม อ๋
ก็ทำได้
อ๋อ
อ
ค่ะและอย่างและอย่างปีนี้อะค่ะ
อืม
อย่างทางวัดวชิรธรรมาวาสเนี่ยค่ะเขาในในงานกฐินเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรไหมคะ
ทางวัดวชิรธรรมวาสปีนี้ก็มีกิจกรรม ตั้งแต่ช่วงเช้า
ค่ะ
จนถึงช่วงบ่ายก็จะมีการแสดงของนักเรียนโรงเรียนใกล้ๆวัดเช่นโรงเรียนบดินทร์สี่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์
ค่ะ
โรงเรียนเตรียมเปล่งโรงเรียนวราชโกษาใกล้ๆวัดก็จะมีการแสดงนิดหน่อยเพื่อเป็นการให้เด็กนักเรียน
ครับ
มามีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าจริงๆแล้วชาวพุทธเราหรือว่าประเทศไทยเรานั้นจะห่างจากคำว่าบวรไม่ได้เลย
อืม อ๋อ ครับ
ก็คือบ้านวัดโรงเรียนสามคำนี้คือ
อืม
อืม
อ๋อ
บวรทีนี้ทางวัดเราก็มีนโยบายที่อยากจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ในทุกๆเดือนในทุกๆปีในทุกๆกิจกรรมก็จะพยายามเน้นคำว่าบวรให้ชุมชนมีส่วนเกี่ยวข้องให้โรงเรียนมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นกฐินปีนี้อาตมาก็เลยได้นโยบายที่จะให้เด็กนักเรียน
ครับ
มามีส่วนเกี่ยวข้องกับทางวัดก็คือมีการแสดงนิดหน่อยเริ่มต้นพอถึงเวลาก็มีการเข้าขบวนคล้ายๆกับพาเหรดเหมือนเหมือน
อืม เออ
อา
กีฬาสีอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าโยมที่มาวัดเดี๋ยวนี้ต้อง ไม่ใช่ว่ามาแค่แบบได้บุญอย่างเดียวแต่ว่าอาตมาก็สอดแทรกด้วยความบันเทิง
อืมอืม ครับ
ให้โยมมาแล้วมีความสุขเข้าไปใน
อืม ให้คนรุ่นใหม่หันมาเข้าวัดมากขึ้นใช่ไหมคะหลวงพ่ออืม
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าวัยรุ่นสมัยนี้ถ้าเกิดเข้าไปแล้วบุญคืออาจจะห่างตัวนิดนึงแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเข้าไปวัดเพื่อแต่งตัวสวยๆ
ค่ะ อ่าแต่งชุด
ครับ
แต่งตัวเพื่อชุดไทยแต่งตัวเพื่อได้เดินขบวน
ไทย อืม ค่ะ
แห่ขบวนกฐินแห่ต้นกฐินอะไรแบบนี้เป็นต้น เด็กๆเขาก็จะมีกิจกรรมสนุกไปด้วย อืม
อืมอยากจะถามในมุมมองของพระอาจารย์ฟุก
อืม
อย่างการทอดผ้าป่าก็ดีทอดกฐินก็ดีเนี่ยจริงๆอยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนไทยมาตลอดเลยนะฮะเพียงแต่ว่าหลังๆนี้เนี่ยพอพูดถึงกระแส กระแสสังคมในโซเชียลอะไรลักษณะแบบเนี้ยโอเคสายมูเยอะ
อ่า อืม
เวลาเขาจะมีงานมีกราบไหว้อะไรโอ้โหจะไปกันไปมาเลย
ราศีเปลี่ยน
ใช่โอ้โห
ทำบุญเสริมความเฮง
ไปยันหรืออย่างไหว้เจ้าแม่แถวสีลมคนก็จะไปร่วมกันเยอะเลย
ค่ะ
อืม
แต่พอเราพูดถึงแบบการทำบุญเนี่ยถวายผ้าพระกฐินอย่างเงี้ย คนคนในโซเชียลมักจะมองว่าโอ้โหเป็นแบบรุ่นพ่อรุ่น
เอ
เออ
แม่รุ่นแบบ
อ
อืม
ดูห่างไกล
ผู้ใหญ่ เออดูเหมือนเข้าไม่ถึงนะครับพระอาจารย์ทั้งนั้นที่จริงๆก็อยู่คู่กับวิถีชีวิตนะฮะ
ถูกต้องจริงๆคำว่ากฐินเนี่ยอยู่ย้อนกลับมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลย
อืม
ตั้งแต่สมัยพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่เลยแต่ทีนี้
ครับ
มาปัจจุบันต้องเข้าใจว่าสายมูกันแล้วกัน
อืมอืม
สายมูเริ่มมีเรื่องของเทพเรื่องของเทวดา
ครับ
มาเกี่ยวข้อง
อืม
อืม
ก็เลยคำว่า พุทธคำว่ากฐินอะไรพวกนี้ก็เลยค่อยๆห่างออกมาแต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ในกรอบของการทำบุญอยู่ดีเพราะว่าพระพุทธศาส้นาของเรานั้นก็คือ
โอ
แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์
อืมอืม
ที่เราเรียกว่าพระไตรปิฎกเนี่ย
ครับ
ถ้าเราแบ่งให้กว้างเลยนะ ทุกคนจะมองกว้างไปแต่ถ้าเกิดมองให้สั้นคือทานศีลภาวนา คำว่าสายมูของโยมเป้เมื่อสักครู่
อ๋อ ครับ
อาตมามองแล้วอยู่ในกรอบของทานอยู่ในกรอบของศีลอยู่ในกรอบของภาวนามันก็ไม่หนีไปไหนก็คือได้หมดเลย
ไม่หนี
อืม
อืม
เพียงแต่ว่าคนสมัยใหม่มาสร้างคำพูดใหม่
นิยามนะ <laughs>
อืม
ให้มันเข้ากับวัยรุ่น
เออ
คำว่าสายมูอย่างนี้แต่จริงๆแล้วคำว่าสายมูคือถ้ามาแตกประเด็นก็คืออันเดียวกันกับทานศีลภาวนา
ดูหลักการปฏิบัติหลักความเชื่อก็คือแบบเดียวกันเลย
ถูกหลักการอันเดียวกันอันเดียวกันเลยแต่ว่าศัพท์ใหม่ๆวัยรุ่นชอบ
อืม
ชอบสร้างสตอรี่ในการพูดใหม่
<chuckles> เออ หรือว่าเราต้องสร้าง story ว่าการถวายพระผ้าพระกฐิน
ว่า อา
เป็นแบบสายมู
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมฮะ
อืม อันนี้คือ
เออ
ก็ดูเข้าถึงดีอ่ะ
เอออันนี้โยมโยมเป้อันนี้ได้ได้ไอเดีย
ใช่ไหมคะ?
เออ
เราจะทำกฐินยังไงให้เป็นสายมู
เออเพราะอย่างเงี้ยคนมูนี่ผมว่าแห่ไปแน่นอนเลย
น่าจะ
แล้วไปได้ทำได้ทุกวัดอ่ะ
มันน่าจะ
ใช่ไหม
วันนี้น่าจะเกิดนิมิตหมายอันดีที่โยมเป้ได้พูดถึงว่า คำว่ากฐินเนี่ยมันไกลตัวจริงๆ
อืม
อืม
แล้วมันใกล้ตัว
ครับ
แต่พอเรามาพูดว่าสายมูเสร็จ
<chuckles>
คนสมัยนี้ก็จะมองว่าเออมันเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่ถ้าเกิดเราเรื่องใกล้กับไกลมาเจอกันอาตมาว่ามันไปได้สวยเลย
ครับ ไปไปด้วยกันได้
อา
อืม
ค่ะ พระอาจารย์ค่ะ แล้วอย่างที่วัดอย่างเงี้ยค่ะ จัดวันที่ สิบเก้า วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ กี่โมงถึงกี่โมงคะพระอาจารย์
บ่ายสองเป็น สิบสี่นาฬิกา
ค่ะ
เราเริ่มขบวนแห่กฐินแล้วก็ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นพิธีการแสดงพระธรรมเทศนา
ค่ะ
แล้วก็ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นพิธีทอดกฐิน
อืม
ซึ่งปีนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอนุทินชาญวีรกุล
ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ท่านก็ เมตตาไปเป็นประธานในพิธีทอดกฐินปีนี้ด้วย
อืมค่ะถ้าจะให้ดีประชาชนที่ไปร่วมงานก็แต่งชุดไทยเพื่อความสวยงาม
อืม
แน่นอน
<laughs> แล้วจริงๆแล้วที่วัดอะคุณผู้ชมค่ะที่วัดของทางพระอาจารย์เนี่ยค่ะก็จะมีกิจกรรมอื่นนอกเหนือจากงานกฐินด้วยสงกรานต์ลอยกระทงต่างๆทางวัดก็จัดงานด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ใช่เราก็แยกย่อยเป็นงานประจำ เดือนแล้วก็ประจำอาทิตย์ด้วย
ครับ
อืม
ถ้าเราพูดถึงตรงนี้ก่อนว่าเป็นงานประจำเดือนก็คือในแต่ละเดือนเรามีกิจกรรมให้เข้ากับเทศกาลของในปฏิทิน
ค่ะ
ว่าในแต่ละเดือนตั้งแต่มกราจนถึงธันวานั้น เรามีกิจกรรม
ค่ะ
ตามเทศกาลของแต่ละเดือนนั้นอยู่แล้ว
ลอยกระทงที่จะถึงอะค่ะพระอาจารย์ค่ะมีไหมคะ
ลอยกระทงที่จะถึงนี้ปีนี้พิเศษมากเลยเรามีโครงการ ประกวดทำกระทง
โอ
อ๋อ
เป็นสอ้งประเภท
ค่ะ
ประเภทสวยงามแล้วก็ประเภทสร้างสรรค์
ครับ
เราได้เชิญนักเรียนจากโรงเรียนทั้งหมดสิบห้าโรงเรียน เข้ามาทำกระทงสดเลยในตอน
อืม
อืมเดี๋ยวมาแข่งกันเลยประกวด
เช้า มาแข่งกันเลยสิบห้าโรงเรียนแล้วก็ในตอนบ่ายก็เป็นการตัดสิน
อืม
แล้วก็ตกตอนเย็นก็ รับรางวัล
ครับ
ซึ่งปีนี้ เรา ขอถ้วยจากท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ
อืม
อืม
มอบให้กับผู้ที่ชนะเลิศ
โอ
ค้รับ
ทั้งประเภทสวยงามและก็ประเภทสร้างสรรค์
ค่ะ
ทั้งหมดสิบห้าโรงเรียน
อื
อ๋อเอ๊ะที่วัดติดน้ำไหมครับ
ม
ติดน้ำ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็สามารถลอยกระทงที่วัดได้เลย
ได้เลย
เขตลาดอยู่ตรงลาดกระบังนี้เองคุณผู้ชมค่ะใกล้ๆก็แวะกันไปได้นะเดี๋ยวพระอาจารย์ค่ะย้ำสำหรับกิจกรรมกฐินอีกสักหนึ่งรอบค่ะว่าจัดกี่โมงที่ไหนอะไรยังไงร่วมงานเชิญค่ะ
สำหรับกฐินในครั้งนี้ทางวัดเราได้ กำหนดเอาไว้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายถ้าไม่ติดภารกิจอื่นใด ใครที่สนใจใฝ่ในบุญที่เกิดมาแล้วอยากจะสร้างบุญสร้างบารมีก็ขอเชิญชวนร่วมกิจกรรม ตั้งแต่เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น เริ่มขบวนแห่องค์กฐินเหมือนที่คุณไหมได้พูดว่าใส่ชุดไทย
ค่ะ ค่ะ
ว่าปีละครั้งก็ถือว่าสวยงามให้กับตนเองด้วยแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น เวลานั้นก็จะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาจะพูดถึง อานิสงส์กฐิน
อืม
และสุดท้ายเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ก็จะเริ่มพิธีทอดกฐินโดยท่านอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ใครไม่มีภารกิจอื่นใดถ้าสามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ก็ขอเชิญชวน
ค่ะที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะใครที่ไม่สะดวกนะคะที่จะเดินทางไปที่วัดนะคะตอนนี้นะคะเราก็จะมีเลขบัญชีเผื่อว่าใครอยากจะร่วมกันทำบุญนะคะในครั้งนี้นะคะเอ่อเมื่อสักครู่นี้ค่ะจะขึ้นให้ที่ด้านหน้าจอถ้าใครไม่ทันนะคะบัญชีเนี่ยมีธนาคารกรุงไทยนะคะเลขบัญชีคือ
อืม ครับ
หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดหกเจ็ดห้า นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกบัญชีหนึ่งนะคะ ก็คือไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะ
อ่านี่
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ชื่อบัญชีเนี่ยจะเป็นชื่อวัดวชิรธรรมมาวาสนะคะ ลาดกระบังกรุงเทพค่ะ
อ่าเอา
นะคะ ขึ้นให้ที่หน้าหน้าจอมีสแกน คิว อาร์ Code ต่างๆอืม
คิวอาร์โค้ดอ่าง่ายกว่านะครับท่านผู้ชมอยากจะร่วมบุญนะฮะเห็นว่าสร้างพระอุโบสถด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนกฐินปีนี้เรารวบรวมรายได้ทั้งหมดสร้างอุโบสถสองชั้น
อืม ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็สร้างไปแล้วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็คิดว่าปีนี้ก็คงจะดำเนินการต่อเร็วๆนี้ก็คงจะเห็นผลสำเร็จ
ครับ
โอ้โห เป็นบุญใหญ่มากคุณผู้ชมค่ะ ยังไงก็เชิญชวนนะคะ ลาดกระบังตรงนี้เองค่ะ มีโอกาสก็ไปร่วมบุญกันได้นะคะ
ครับวันนี้กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ฟุกนะครับกราบขอบพระคุณครับ
สาธุอนุโมทนา
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ครับเจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมาวาสนะครับ
เจริญพร
ค่ะ
พักโฆษณากันแป๊บเดียวครับ